น้องนิวครับ
มาอีกเดี๋ยวเหรอไอ้มิทีน
วันนี้ผมเอากุหลาบมาฝากน้องนิวครับ
โอ้ยไอ้ผู้ชายจนๆมีแค่กุหลาบกระจอกกระจอกแบบนี้เหรอมาให้ลูกสาวฉันมีปัญญาแค่ซื้อดอกกุหลาบนี่จะมาหาลูกสาวฉันอีก
น้องนิวครับ พี่ซื้อตุ๊กตามาฝากครับ
เอามือออกจากรั้วบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้ไอ้ผู้ชายจนๆเอาตุ๊กตาแกขึ้นไปจะมาจีบลูกสาวฉันทั้งทีเอาตุ๊กตามาให้อย่างนี้แล้วมันกินได้ไหมล่ะตุ๊กตาน่ะน่ะ
โอ้น้องนิวชอบของกินนี่เอง น้องนิวครับ ที่ซื้อขนมจีนมาฝากครับ เจ้านี้อร่อยมากเลยถูกใจคุณแน่นอน
ฮะ ขนมจีน ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าไม่มีปัญญาพาฉันไปกินหม่าล่าบาร์บีคิวอ่ะ ก็ไม่ต้องมาจีบฉัน
โอ้ น้องนิวชอบกินมาล่ากับบาร์บีคิวนี่เอง
เอ๊ะอะไรเนี่ยใครเอาอะไรมาห้อยไว้มียาเบื่อหรือเปล่าเนี่ย โลตัสน่องไก่อ๋อขนมขาไก่ที่ฉันเคยกินเดี๋ยวนี้มีรสหม่าล่ากับบาร์บีคิวเกาหลีด้วยเหรอ เผ็ดแซ่บมันกินหม่าล่าเลยอืมอร่อยอร่อยอร่อยอืม
อร่อยไหมครับคุณแม่
ไอ้มิทีนอย่าบอกนะว่าขนมนี่ของแก
แม่กินอะไรอ่ะ
นี่ไงบาร์บีคิวที่น้องอยากกินยิ่งเขย่ายิ่งอร่อยนะ
ฮะ อะไรเนี่ย ฉันอยากกินบาร์บีคิวหม่าล่าของจริงไม่ใช่แบบนี้ หืม ทำไมอร่อยจัง
เผ็ดเผ็ด มาล่าเผ็ดแซ่บ มิทีนมานั่งกินด้วยกันลูกเร็วเร็วเร็ว
แม่ค้าหยิบครีมให้ฉันผิดฉันจะเอาบูชชี่ไม่ใช่เพียว
อ้าวหยิบครีมผิดแค่นี้ทำไมต้องตะโกนด้วยคะ
ก็เธอเป็นคนหยิบให้ฉันผิดฉันควรจะโมโหไหมล่ะ
หยิบผิดฉันก็เปลี่ยนให้ใหม่ได้แต่เธอมาตะคอกใส่ฉันแบบนี้ไม่มีมารยาทเลยนะเธอรู้ไหมว่าเธอกำลังตะคอกใส่ใครฉันคือเจ๊คือเจ้าของร้านนี้
ฉันเอาเงินมาซื้อของเธอไม่มีสิทธิ์ตะคอกตรงไหน
แต่ฉันคือเจ๊ฉันมีลูกน้องตั้งหลายคนและลูกน้องฉันก็เคารพฉันหมดเธอเป็นแค่ลูกค้าควรให้เกียรติฉันบ้างนะ
แล้วยังไงเธอไม่ใช่เจ้านายฉันสักหน่อย
ถ้าอยากเปลี่ยนก็ขอโทษฉันก่อนที่บังอาจมาตะคอกใส่ฉันที่เป็นเจ๊
ฉันไม่ขอโทษเธอเป็นเจ๊ใครฉันไม่รู้แต่ไม่ใช่เจ๊ฉัน
ฉันไม่เปลี่ยนให้ออกไปจากร้านฉันร้านฉันไม่ต้อนรับคนไม่มีมารยาท
เจ๊เจ๊ผู้สูงศักดิ์เชิญขายคนมีมารยาทไปเถอะ
เป็นแค่ลูกค้ามาตะโกนใส่เจ๊อย่างฉัน
นิวนิว
เอ้าแม่แม่มาอะไร
เอาตังค์มาให้แม่หน่อยเร็วๆแม่มีธุระ
อะไรแม่เมื่อเช้าก็เอาไว้ให้แล้วไม่พอเหรอ
โอ๊ยไม่พอหรอกร้อยเดียวเองแม่มีธุระใช้เอามาเร็วๆ
แป๊บหนึ่งนะ อ่ะแม่
ร้อยเดียวมันจะไปพอซื้ออะไร
หนูไม่มีแล้วแม่
ขอยากตอนเด็กแกขอเงินฉันซื้อขนมฉันยังซื้อให้เลย นิวเอาตังค์มาให้แม่อีกหน่อยสิมันไม่พอ
โอ๊ยอะไรอีกเนี่ย หนูไม่มีแล้วแม่วันนี้หนูให้แม่ไปสองร้อยแล้วนะ
แต่ฉันเป็นแม่แกนะขอแค่นี้ไม่ได้หรือไง
หนูไม่มีจริงๆแม่แม่กลับไปก่อนนะหนูจะทำงานเจ๊จะด่า
อีลูกเนรคุณ
แม่
อยู่ในเอาเงินมาไอ้ลูกเนรคุณรู้อย่างนี้ไม่เลี้ยงมันให้โตมาหรอกนี่ไงเงินในบอกไม่มีจำไว้ว่าฉันเป็นแม่แกฉันขอแกก็ต้องให้
พี่คะ มีแชมพูอะไรที่ช่วยลดอาการคันหัวไหมคะ
มีค่ะ แนะนำแชมพูดอกบัวคู่ค่ะ อันนี้ช่วยลดอาการคัน
ไม่ใช่คันแบบนี้ค่ะพี่
แล้วคันแบบไหนล่ะคะ
ก็แบบมันคันนะพี่มันคันนะ
เออ ก็คันไงเนี่ยช่วยลดอาการคัน
ไม่ใช่คันแบบนี้อะพี่
รังแคเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
หัวมัน
ไม่
หนังศีรษะแห้ง
ไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่ไง
หรือว่า งอก
ไม่ใช่
แล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรล่ะคะที่มันคันน่ะ
มันเกิดจาก เหาค่ะ
นี่เลยค่ะ แชมพูหนูน้อยนา ไม่เหม็นไม่แสบตาอ่อนโยนต่อผิวและหนังศีรษะ
มันใช้ยังไงคะเนี่ย
ใช้ง่ายๆแค่หมักทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ว่าแต่ทำไมถึงมีเหาล่ะคะ ไม่ได้สระผมเหรอ
ลูกที่บ้านอ่ะมันไปโรงเรียนมันเอาเหากลับมาด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ใช้ดูนะคะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะ
อย่าไปเขย่าของเขาเอาของเขาเก็บไว้
ก็หนูอยากเขย่าดูว่ามันจะเป็นยังไง
จับดูเฉยๆอย่าไปเขย่า ไปเอาของเขามาหวีทำไม
ก็จะลองหวีดูว่ามันดีหรือเปล่า
โอ๊ยไม่มีมารยาทเลยเอาไปเก็บ ไปเอาของเขามามัดทำไม
ก็มันน่ารักดีหนูก็เลยเอามาลองมัดดู
ถ้าอยากได้ก็ซื้อซื้อก่อนค่อยมัด ทำอะไรน่ะ
แกะดูข้างในว่ามันเป็นยังไง
โอ๊ยไอ้ลูกคนนี้เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ไม่เอาไปไหนด้วยละไปกลับ
Hello.
ฝรั่งเหรอ
Hello. Excuse me. Do you speak English?
เออพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยค่ะ little เออ little little น้องตังน้องตังช่วยแม่ด้วย
หนูก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน
เออ ค่ะค่ะ
Great. Um, I'm looking for a good foundations. Could you help me?
Yes. Uh, yes, yes.
Is that? Oh, I'm not sure yet. I'll tell this. How much it is? Thank you so much, lovely. Bye and see you again. <laughs>
ลูกของฉันต้องพูดและเก่งภาษาอังกฤษให้ได้ ต้องไม่เหมือนฉัน ปิดเทอมนี้แม่อยากให้หนูไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ
ไม่ค่ะ หนูไม่อยากเรียนภาษาอังกฤษ
ดูอย่างมิลินเพื่อนหนูสิ เก่งภาษาอังกฤษมากเลยนะลูก
มันยากแล้วหนูก็ไม่ชอบภาษาอังกฤษด้วย ถ้าแม่จะให้หนูเรียนแม่ต้องให้หนูเรียนในแอปแบบมิลิน
เรียนในแอปเหรอ แอปไหนคะ
ไฟวันทอล์กแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กไงแม่ เพื่อนหนูเขาเรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติ
ได้ปิดเทอมนี้แม่ซื้อคอร์สไฟวันทอล์กให้ลูกเรียน
แม่พีคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่พีคแล้ว
สวัสดีค่ะ
โหแม่นิวเมื่อเช้าเจอลูกค้าฝรั่งแม่หัวใจเกือบจะวายแน่
ถ้าคุณป้าเจอลูกค้าชาวต่างชาติ ป้าลองพูดว่า May I help you ดูสิคะ หนูเรียนมาจากคุณครู Five One Talk คุณครูสอนสนุกมาก Three two one Peter is bigger than Timmy.
Okay, nice one.
Peter he
He is bigger than me.
Yes, okay, he is bigger than me. Please match.
Max.
ชี้ขึ้นไปเออ
Yes, okay, nice one. Good job, Marine and Tata.
ไฟวันทอล์กแอปเรียนออนไลน์ที่สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา หลักสูตรเหมาะกับทุกช่วงวัย มีเกมให้เล่นเพื่อดึงดูดความสนใจเด็กๆในการเรียน มี เอ ไอ ที่ช่วยครูวิเคราะห์การออกเสียงและประเมินประสิทธิภาพในการเรียน สำหรับผู้ปกครองที่อยากให้ลูกฝึกพูดภาษาอังกฤษสามารถดาวน์โหลดแอปไฟวันทอล์กดาวน์โหลดฟรีทดลองเรียนฟรีได้เลย สวัสดีค่ะ
Hello, your shop is very beautiful.
ฝรั่ง
Excuse me, where is the powder puff?
เอ่อ yes yes.
Oh.
ชมพู่พี่ปวดเยี่ยวฝากเฝ้าเก๊หน่อยนะ
Uh, sorry, where is the powder puff?
เออเออ
Powder puff.
เออเออ no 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 no.
Hey you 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 so beautiful.
You can speak English?
Yes, I can I can.
I want to the powder puff.
Okay. Come here. Powder puff.
Oh, thank you very much. You so very kind.
นัดรีบขนให้ไวเลย ลูกค้ารีบเอาของก่อนเที่ยง
ครับครับเจ๊
โอ้ยลูกน้องก็ลาออกกันหมด คนพวกนี้งานหนักหน่อยก็อยู่กันไม่ได้
ดื่มแล้วสดชื่น ตาตื่น มีพลัง
ฉันให้ค้างค่าเช่า เดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วนะ ถ้าไม่มีนะ ก็ย้ายออกไปเลย
ครับ รักษารอนานไหมลูก
ไม่นานเลยพ่อแค่เหลือหนูคนเดียวอ่ะ เทอมหน้าหนูก็จบป หก แล้ว พ่อจะให้หนูเรียนต่อไหม
แล้วหนูอยากเรียนต่อไหมลูก
หนูอยากเรียน หนูอยากเป็นครู แต่หนูก็สงสารพ่อ พ่อตกงานมาสามเดือนแล้ว เราไม่มีเงินเลย
เรียนต่อเลยลูก พ่อจะสานฝันลูกให้เป็นจริงให้ได้
งานหนักนะ ทนไหวเหรอ
ผมทำได้ทุกอย่างครับเจ๊ขอแค่รับผมเข้าทำงานครับ
เอาเอาให้ทดลองงานหนึ่งวัน
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
แป๊กอู้งานเหรอ เหลืออีกตั้งสองคันรถ
ผมขอนั่งพักแป๊บนึงครับเจ๊
แค่วันแรกก็ไม่ไหวแล้วนะ ถ้าวันนี้ขนของไม่เสร็จ พรุ่งนี้ไม่ต้องมาให้เห็นหน้าอีก
เฮ้ยน้องอย่าเพิ่งยอมแพ้ลาออกก่อนนะเว้ย อยู่เป็นเพื่อนข้าก่อนทำคนเดียวขาดเอง วันนี้ข้าเลี้ยง
งั้นพรุ่งนี้ผมขอเลี้ยงพี่คืนนะครับ
จัดไปอย่าให้เสียไอ้น้อง ซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้เลย หาซื้อง่าย
<laughs> รักษา หนูจะมีเงินเรียนต่อแล้วลูก ชีวิตไม่มีทางตัน ไม่ตันพาวเวอร์
มิก้า
เอ้ามิก้าข้าวแกงยังไม่มาเหรอจ๊ะ
น่าจะกำลังมาครับ คุณนิวสวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะที่มาช้า
มิก้าใส่แว่นทำไม
ผมรู้สึกเจ็บตาครับครูขอใส่แว่นเรียนนะครับ
อ่าเปิดหนังสือเรียนบทที่เจ็ดจ้ะเด็ก
ๆ หน้าไหนเนี่ย มามิก้าเราช่วย
อืม
คุณนิวชอบกินยูโรช็อกโกพายเหมือนหนูเลย
อืมข้าวแกงก็ชอบเหมือนครูเหรอ ยูโรช็อกโกพาย พายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต หืม อร่อย กินสิข้าวแกง ครูแบ่งให้กินเลยลูก
เอิ่มครูคะ ถ้าสมมติว่าครูชอบใครคนหนึ่งครูจะทำยังไงเหรอคะ
อืม ครูก็จะไปบอกเขาไง
อืม แล้วถ้าเราไม่กล้าบอกล่ะคะ
ครูก็จะเอาของที่ครูชอบไปให้เขา มิก้า ยังไม่หายเจ็บตาอีกเหรอลูก
เออยังครับ
ใกล้จะถึงวันปัจฉิมแล้ว ตื่นเต้นกันไหมจ๊ะเด็กๆข้าวแกงได้ยินว่าคุณพ่อคุณแม่จะพาย้ายไปเรียนที่ต่างประเทศเหรอลูก
ตื่นเต้นครับ
ใช่ค่ะ
หูตั้งใจเรียนนะลูก อย่าลืมกลับมาเยี่ยมคุณครูด้วยนะ
ไม่อยากให้ถึงวันนี้เลย
วันนี้วันสุดท้ายแล้วสินะ ที่จะได้เจอข้าวแกง
มิก้า
ข้าวแกง
เธอยังไม่หายเจ็บตาอีกเหรอ เธอลองไปหาหมอไหม
อืม ช่างเถอะว่าแต่เธอจะไปเรียนต่างประเทศเหรอ
ใช่
เธอคงจะลืมเพื่อนที่นี่แน่ๆเลย
เราไม่ลืมหรอก อืม เรามีของจะให้อ่ะ
เราก็มีของจะให้เธอเหมือนกันอะ
งั้นเราให้พร้อมกันเลยไหม
โอเค
หนึ่ง สอง สาม ยูโรช็อกโกพาย
พายนุ่มๆชุ่มช็อกโกแลต
ใจตรงกันเลยนะ
ที่เราใส่แว่นเราไม่ได้เจ็บตาหรอก
แล้วเธอใส่ทำไมล่ะ
เพราะเราเก็บความในใจ ไว้ในแว่นสีดำนี่ไงล่ะ
เราไปก่อนนะมิก้า
อย่าลืมนะข้าวแกง
พี่คะแป้งที่หนูซื้อไปมันแตกค่ะ
เอ้า แตกจริงด้วย ซื้อไปวันไหนคะ
เพิ่งซื้อไปเมื่อกี้นี่เลยค่ะ
เหรอคะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปลี่ยนอันใหม่ให้นะ
เออไม่ต้องค่ะพี่หนูขอเปลี่ยนเป็นเอาเงินคืนได้ไหมคะ
อ้าวแต่พี่ก็จะเปลี่ยนอันใหม่ให้ ทำไมถึงจะเอาเงินคืนล่ะ
หนูไม่อยากใช้แล้วค่ะกลัวไปแล้วมันแตกอีก
อ๋อไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพี่แกะให้ดูตอนนี้เลย
เออพี่พี่ไม่หรอกค่ะหนูขอเป็นเงินคืนดีกว่า
ไม่ได้ค่ะ ต้องเปลี่ยนคืนเป็นแป้ง เอาเงินคืนไม่ได้ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เออ
เดี๋ยวนะ ที่ร้านเราไม่มีแป้งตัวนี้นี่ น้องคะ ร้านพี่ไม่มีแป้งตัวนี้นะ น้องจำผิดร้านหรือเปล่าคะ
เออหนูน่าจะจำร้านผิดค่ะ
อ้าว ซื้อร้านไหนก็จำไม่ได้เหรอ?